สำรวจ chasm part ที่ 16 part นี้น่าจะเป็น part สุดท้ายแล้วนะคะ ที่ก็จะมาเคลียร์ quest เก็บภาพฟอสซิล วันนี้ อุ้ย อุ้ย ทำไมอยู่ๆก็ ยังถ่ายรูปไม่ได้ แป๊บหนึ่ง เฮ้ย เตียวเตี้ยจนมุดเข้าไปข้างใต้ ไปโกป้า มีใครอีก มีคนข้างบนนั้น ตรงนี้ที่ถ่ายรูป เดี๋ยวค่อยถ่าย มันยังถ่ายไม่ได้ กลัวป้า เสร็จยัง อ้าว เตียว ไม่ต้องปีน เก็บกล่องก่อน เก็บของก่อน เลือกเก็บไม่ถูกแล้วเนี่ย นี้ด้วย ดีนะที่เซียวตัวเตี้ยมันเข้าไปได้
Why would anyone want?
เวลาเดินผ่านอะไรแล้วหัวมันไม่ชนนะรู้สึกดี ประสบการณ์ของคนตัวเตี้ย อันนี้จุดนี้เลย ถ่ายก่อน เอาแบบไม่โดนแสงนี้ได้ไหม ได้นี่ไงล่ะ เสร็จแล้วก็เดี๋ยวพาไปอีกจุดหนึ่ง อีกจุดหนึ่งคือเคยวิ่งผ่านมันไปแล้วแหละ ไหนๆก็ไหนๆแล้วนะ ขุดแร่ซะเลย จุดหนึ่งเคยวิ่งผ่านแล้วตอนที่ไปทำเควสของน้องจื้อโฉ ซึ่งตรงนั้นแบบงงมากว่าทำไมถึงมองไม่เห็น เอ๊ะ เราไม่ต้องเติมพลังงาน แต่ใส่ไว้ก็ได้ มันจะเติมให้อัตโนมัติ โอ้โห โดนบัง ไป ก็คือทางที่เคยวิ่งผ่านไปเนี่ยแหละ ตอนนั้นวิ่ง แล้วก็ไม่เจอ ชะงักเพราะเมื่อกี้มี <laughs> กิ้งก่าอยู่ข้างล่างที่พื้น <laughs> จะกดเก็บ กิ้งก่า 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 ตรงนี้เป็นบันทึกของฟาตุย นู่นนู่นในแมป มินิแมป ทำไมขวางทางเขาจะไปถ่ายรูป เอ๊ะ เราต้องกระโดดลงไปใช่ไหมนะ ตรงนี้จะมีกล่องที่แบบต้องมี monster ผุดออกมาก่อน รูป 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 นั่นไง มันหลบอยู่ตรงนั้น มุมขวา แล้วคือตอนที่เราไปอ่ะ เรามองหันมองทางซ้าย <laughs> เยียบ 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 ถ่ายรูป ถ่ายรูปฟอสซิลภาพมันก็เหมือนกันหมด5จุดเลยนะ ไปเดี๋ยวเราไปส่ง quest แต่ก่อนหน้านั้นมีคุณอัศวินอยู่ข้างล่าง วิข้อความ ต้องเอาตะเกียงออก เก็บข้อความ เอ๊ะ เก็บไปแล้วเหรอ ยังไม่ได้เก็บนี่ อันเนี้ย เอ๊ะ คุณอัศวินไม่ได้อยู่ตรงนี้นี่นะ งั้นเรามาส่งเควสก่อน เดี๋ยวต้องเล่าเรื่องให้ตาคนนั้นฟังหนึ่งเรื่องด้วย มีเยอะเลย มีอันเดียวแหละ ส่งภาพให้5ภาพ ยอดเยี่ยมมาก เป็นภาพถ่ายที่งดงามหาได้ยากมากเลยล่ะ จะบ้าเหรอ <laughs> ค่าใช้จ่ายของทีมสำรวจนั้นแค่ได้ภาพถ่ายพวกนี้มาก็คุ้มทุนแล้ว ภาพนี้ราคาเท่าไหร่ เธอดูสิ พวกนี้เป็นกระดูกของสิ่งมีชีวิตโบราณใต้ทะเล แถมยังรูปร่างชัดเจนมากด้วย พิสูจน์ได้ว่าก่อนที่จะก่อตัวขึ้นเป็น chasm มันเคยเป็นสภาพแวดล้อมทางทะเลมาก่อน แต่น่าเสียดาย ถ้าเจอฟอสซิลแบบนี้ที่ซูเมรุ คงสามารถยกกลับไปที่สถาบันและทำการวิจัยได้เลย ไม่ได้ ที่นี่มันหลี่เย่ ครั้งหน้าถ้าได้ติดต่อกับฝ่ายกิจการทั่วไปอีกต้องคุยกับพวกเขาให้ดีๆแล้วล่ะ ให้พวกเขาออกเงินจ้างหาคนมาเฝ้าไว้ก็ได้ แต่ต้องระวังไม่ให้คนงานเหมืองมาทำลายฟอสซิล แต่ว่า อะไร ภาพถ่ายพวกนี้นับว่าพอแล้วล่ะ ก่อนหน้านี้เคยบอกไว้แล้วว่าฟอสซิลที่มีลักษณะที่ดีและโครงสร้างที่สมบูรณ์นั้นมีเงื่อนไขในการก่อตัว ก็คือการถูกกับ เลยอะฝังกบ <laughs> โอ้ยฝังกบลงในดินอย่างรวดเร็ว ฟอสซิลของ chasm โดยทั่วไปจะปรากฏเฉพาะในระดับความสูงที่เฉพาะเจาะจงเท่านั้น ความแตกต่างของระดับความสูง คือยังไงนะ คือ มัน ระดับพวกนี้ไม่สามารถละเลยได้ อย่างไรก็ตามนี่แสดงให้เห็นว่าฟอสซิลก่อตัวในเวลาสั้นๆและเกิดในเวลาช่วงใกล้เคียงกัน บ่งชี้ว่าการเปลี่ยนแปลงทางนิเวศวิทยาครั้งใหญ่นั้นเกิดขึ้นในระยะเวลาอันสั้น อย่างเช่นการพุ่งชนครั้งใหญ่อะไรแบบนั้น เกิดอะไรขึ้นที่ chasm กันแน่นะ เข้าเรื่องเลยละกัน ฮะ เมื่อกี้ยังไม่เข้าเหรอ หลายวันที่อยู่ chasm มานี้เธอทำอะไรมากมายเลยล่ะ จนฉันไม่รู้ว่าจะขอบคุณเธอยังไงดี อ๋อ นี่คือจบ quest ทุก quest แล้วหรือเปล่า ถ้าให้เงินเธออีกก็คงจะดูห่างเหินเกินไป จริงๆ ถ้าคุณจะให้เราก็เราจะบอกอะไร อย่าล้อเล่นไปหน่อยเลยนะ ฉันจะทำตัวหยาบคายให้เงินเธอแล้วจบเรื่องแบบนั้นได้ยังไง มันจะดูไม่ดูถูกเกินเธอเกินไปหน่อยเหรอ อ่ะ นี่เก็บจดหมายไว้ ถ้าวันหลังเธอได้มีโอกาสไปที่ซูเมรุแล้วเจอปัญหา หรือต้องการความช่วยเหลือก็เอาจดหมายฉบับนี้ไปถามหาใครสักคนจาก อะไรเนี่ย ภูบีรุนิ พวกเขาจะช่วยเธออย่างสุดความสามารถ บุญคุณในอดีตล้ำค่ายิ่งกว่าทอง สุภาษิตของสุเมรุน่าจะพูดถึงสถานการณ์แบบนี้ละมั้ง ว้าว บทความ achievement ค่ะ หายไปช้าๆหน่อย อ่านไม่ทัน
But it doesn't rhyme this way.
มา ไม่คล้องจองอะไร ถ้าให้เล่าเรื่องแล้วก็นะ มา เล่าเรื่องเกี่ยวกับ chasm monster จาก Abyss มา แล้วเราก็เล่าให้เขาฟัง เรื่องนี้ดีมาก ขอจดบันทึกเอาไว้ก่อนแล้วกันนะ หมอกดำปกคลุมลงมาราวกับหิมะถล่มและกระจายตัวออกอย่างรวดเร็ว โอเค อันนี้คือไม่มีอะไรใช่ไหมอ่ะ เล่าอีก ไหนๆ ถ้าให้เล่าแล้วก็นะ จะเล่าอีกสักกี่เรื่อง อันที่เราเล่าแล้ว อ๋อ อันที่เราเล่าแล้วมันก็จะหายไปใช่ไหม เราจะได้ไม่ต้องกดเล่าใหม่ อสูรยักษ์กลไกในโบราณสถานบนหัวของมัน เพิ่งจะถูกหมัดเหล็กของ <laughs> หมัดเหล็กของเราเหรอ เราใช้ดาบไม่ใช่เหรอ เดี๋ยว การเล่าเรื่องก็เป็นแบบนี้เหมือนตอน Hangout Noel เลยอะ หายไปจริงด้วย เกี่ยวกับเห็ดเรืองแสง ก็คือ ซามราน ซารามาน ไม่ใช่ ซามราน เนอะมา
Please do not disturb me.
มีอะไรให้เราเล่าอีกเยอะเลยแหละ อือฮึ มา เล่า อ๋อ เกี่ยวกับ chasm หมดแล้วสินะ เพราะฉะนั้นมาเล่าเกี่ยวกับฟาตุยที่เราเคยช่วยพวกเขาเอาไว้ อันนี้เขาจ่าสิบเอกแอนตัน อีกแล้ว เราไปเล่าแบบนี้แล้วแอนตันเขามาได้ยินเขาจะดีใจไหมเนี่ย อ๋อ เวลาเขาทักทายเราก็จะแบบเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยๆสินะ ตามเรื่องที่เราเคยเล่าให้เขาฟังหรือเปล่า มา เราขอโทษด้วยยังไม่มีเรื่องเล่าใหม่ๆ หมดแล้วเหรอ ไหน อันนี้ไหม แล้วเจอกันแล้วกันนะ มันหมดแล้ว แล้วเจอกัน <laughs> แล้วพูดมาตั้งนานแล้วก็แบบ แล้วเจอกัน เหมือนเล่นตลกยังไงไม่รู้ ไป เดี๋ยวเราไป อะไรนะ เก็บ เก็บอัศวินไงล่ะแฮมตั้งแต่ตอนที่เรา มาตรงนี้แล้วเราก็เจอคุณอัศวินอยู่ข้างล่างคนนี้ แล้วก็เราไปเจอห้องลับตรง เมืองกลับหัวข้างบนน่ะ แต่ว่ายังเข้าไม่ได้ คงเพราะว่าต้องเอาของ drop จากคุณอัศวินเข้าไปนี่แหละ ฮับทัน ผู้สัญจรบนโลกอันเลื่อยลอยถือวิเวลาพิสูจน์เจ็บ อุ้ยลืมใส่โล่ แต่ไม่เป็นไร เราก็กระโดดหลบไปสิ เซียวทำไมตีเบาจัง ฮะ ให้มันแรงๆหน่อย ความว่างเปล่าที่แท้จริง แล้วความยุติธรรมที่กลับด้านนี่คืออะไร นี่ไงลูกแก้วแห่งห้วงลึก มันต้องใช้ลูกแก้วแห่งห้วงลึกในห้องนั้นน่ะ แล้วเราลูกแก้วห้วงลึก6ลูกเอง ที่ตรงนี้หินอย่างเยอะ ไหลลงไปเลย เตียงอยู่ อย่าชน อย่าชน อ้าว แกไม่ได้ช่วยระเบิดแร่หน่อยเหรอ ไอเราก็นึกว่าจะช่วยระเบิดแร่ สงสัยลูกมันเล็กเกินไป นี่ตรงนี้ที่เคยมีไอ้ puzzle อะ แต่เรายังไม่ได้ทำ puzzle มาจัดการให้หมดฉันจะได้ ทำ puzzle สักที เทียวอย่าปีนเสานะ นี่มันมี puzzle ต้องยืน เสร็จแล้วก็ เดินไปให้ครบ เดินไปถึงตรงไหนนะ ยังไงนะ ขวา หันมั่วไปหมดแล้วเนี่ย นี่ไง ครบแล้ว กล่อง
I hope the others find some.
อุ้ย ตกใจทำไมเนี่ย คุณอัศวินตรงนี้เราสู้ไปแล้วหรือยัง เหมือนจะเคยสู้แล้วนะ อ้าว เล็งใครเนี่ยคุณจง แต่ได้ทุกคน
I swear by my sword.
เปิดฮิวแล้ว กระจายจนไฟมอดแล้วเนี่ย แย่ละ เจียงหลิงไม่ต้องปีนครับ อ้าว มันจุดไฟใหม่ด้วย จุดด้วยอะไรอะคุณ อ๋อ จุดด้วยไฟ อันนี้เราสู้ไปแล้วนี่ ไม่ ฮิวก่อน เจียวจะสู่ขิดน่ะ เรียบร้อย ไปวนหาอัศวินคนต่อไป เอ๊ะ อะไร เอ้ย อันนี้ อันนี้
Wind, hear me.
I will have order.
Nice and spicy.
ใครอีกหนึ่ง โอ้ ตัวนี้เลยเหรอ
Punished.
Order guide you.
Get them!
Evil conquering.
Winter shall eventually come. None of this will go to waste.
เออ กล่องอันนั้นยังไม่ได้เลย ทำไมอ่ะ อ๋อ นั่นไง ธาตุน้ำ ธาตุน้ำใช่ไหม แล้วมีแค่นี้เหรอ มันต้องมีอันอื่นอีกแน่เลย นี่ไง มีกี่เสา อ้าว หลัง มีตรงน้ำตกนี้ มีหลังน้ำตกนั้นอีกปะน่ะ นั่นไงล่ะ เปิดได้แล้ ว
I could get used to this. Now I just need to get my hands on the rest.
ของมันไม่จมน้ำด้วยเนาะ ดีจัง เราก็จะออกมาเจอคุณอัศวินสองคนตรงนี้ คุณอัศวินตรงนี้เราสู้ไปแล้ว เฮ้ย ตก อือหือ ชัดเจนตรงเนี้ย แล้วเซียวเราจะเรียกวิกอง เก็บก่อน ต้องเติมพลังงานก่อนด้วยนะ
Unsolicited, and all the more valuable for it.
คุณอัศวินสู้กับเรา
I will have order. Stabilize.
Barbatos, guide us. Guoba, get them!
ถึง ถึง ผลพวงจากโลกาวินาศมิเคยสุขสงบ นี่คนนี้ยังไม่ได้สู้ นี่ไงได้ของด้วย ดึง ดึง แล้วตรงนี้มันขึ้นไปไม่มีอะไร ไม่มีเลย แล้วเราก็นึกว่าเถาวัลย์ตรงนั้นมันเกาะได้ ถ้าเกาะไม่ได้ไม่ต้องทำมาเข้าใจไหม เนี่ยปีนได้ ไปปีน นี่ไง มีอัศวินตรงนี้ด้วย เนี่ย
Solidify.
Nice and spicy.
ไปขอให้เตียวหน่อย เตียวไม่ต้องปีน อุ้ย
This is order.
<laughs> อ่ะ ปล่อยหมีไว้ ลงมา ไม่ลงด้วยนะ แล้วก็ขึ้นไปสู้ก็ได้ อ่ะ คนนี้สู้ไปหรือยังอ่ะ ยังนี่ไงได้ลูกแก้วแห่งห้วงลึกแล้ว เห็นว่ามีอีกคนอยู่ตรงนี้ อยู่ข้างล่างหรืออยู่ข้างบนดี น่าจะอยู่ในนี้หรือเปล่า อ้าว เปิดใช้งาน ไปสิ มีกุญแจแล้ว อ้าว กดผิด มา มีบันทึกที่เสียหายด้วย เราทำเสียหายกว่าเดิมไหมเนี่ย ที่แห่งนี้ไม่ใช่ที่ที่เจ้าควรอยู่ครับ ไป ไดอารี่ของใครบางคนปลุกก่อนเล็กน้อย มีรอยไหม้สีม่วงดำแปลกๆ ว่ะ วันนี้เป็นวันประกาศยุบทีมขุดค้นมาจัดระเบียบข้อมูลเสร็จแล้วให้นำไปมอบแก่ผู้ส่งสารของฮุ่ยเสียนฮอลล์ ช่วงนี้เราพบว่าประตูของสำนักงานถูกเปิดถึง3ครั้ง เป็นฝีมือของกองโจร กอง ฉันต้องเฝ้าระวังพฤติกรรมลักขโมยด้วย ข้อมูลโดยละเอียดถูกส่งไปยังเลขานุการที่ยูจินเทเรส นำไปคำนวณความเสี่ยงในระยะยาวจากผลกระทบของ chasm และยังได้ค้นพบโคลนสีดำ อันนี้คือบันทึกก่อนที่จะเกิดเหตุโคลนสีม่วงดำด้านล่าง โคลนมีบางอย่างออกมาจากซอกของประตู ฮะ ฮะ เก็บกล่องก่อน
I hope the others find some.
มันเหมือนกับ บันทึกสยองขวัญยังไงไม่รู้นะ ที่นี่มีเรื่องสยองขวัญ แล้วนี่มันก็หล่นมาอีกแล้วเหรอ อ๋อ มันไม่หายไป ไอเนี่ย นี่ไง
Stabilize.
เอ๊ะ ประตูตรงนี้ เรา นี่ไง เปิดสิ ไปต่อได้เหรอ เหมือนเราเคยเจอทางนี้แล้วนะ นี่ไง มันคือทางที่ มีไอตัวนี้เฝ้าอยู่ แต่นะก็เราก็ได้ลูกแก้วครบแล้ว เดี๋ยวไปเปิด นี่ไง ตรงนี้ ตรงนี้ที่ต้องใช้ เนี่ย ใช้9อัน ลูกแก้วห้วงลึก มีประตู โอ้โห น่าจะมีคริสตัลด้วยไหม
Why would anyone want... <sighs> Forget it. It's not my concern.
จดหมายลึกลับ แป๊บหนึ่ง เก็บของก่อน จดหมายลึกลับก็ลึกลับเถอะ มา กระดาษจดหมายสีเหลืองแผ่นหนึ่ง ข้างบนมีบันทึกประโยคที่ไม่ชัดเจน เนื้อหาถูกทำลายด้วยสารที่ไม่รู้จัก ได้ประโยคเดียวเหรอ เดี๋ยวเราคง แล้วไปมันไม่เห็นจะเข้าใจเลยใครเอามาทิ้งไว้ เดี๋ยวก็คงเข้าใจเองแหละ ไม่เป็นไรหรอก ว่าแต่ คิตตันอยู่ไหนเนี่ย อันนี้มันเกาะไม่ได้ อ้าว เกาะได้เฉย ปีนขึ้นไปเลยเซียว คิตตันอยู่ไหน เดี๋ยวเราก็จบ part นี้ไว้ตรงนี้ก่อนนะคะ นี่เป็น part สุดท้ายแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวที่เหลือเราก็เป็น เก็บสำรวจเล็กๆน้อยๆ มันไม่มี quest อะไรแล้ว quest ข้างบน เมืองข้างบนเราก็เก็บไปเกือบหมดแล้วส่วนใหญ่อะนะ เหลือแค่กล่อง เหลือ quest ของคุณมู่หนิง ซึ่ง ไม่รู้หินโบราณอยู่ตรงไหน เอาเป็นว่า part นี้ก็ จบเท่านี้ค่ะ ไว้เจอกันพวกกิจกรรมอะไรเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะ ขอบคุณที่เข้ามาดูค่ะ สวัสดีค่ะ